สวัสดีจ้ะ มื้อนี้เราก็สิมาเว้าเรื่องปลูกบักเขือกันเนาะจ้ะ บักเขือปลูกจั่งใดให้ได้เก็บผลผลิต สวยๆ งามๆ จ้ะ อินทรีย์เด้อจ้ะ ตอนนี้ยังบ่ได้ฉีดยาจ้ะ เพิ่งเริ่มทำนะจ้ะ ก็คือว่าขั้นแรกเราจะไถกลบให้หญ้าตายก่อนเด้อจ้ะ หลังจากนั้นเวลาจะปลูกอะ ขุดหลุม ขุดหลุม พืชรากลึกให้ฝังอย่าปลูก พืชรากตื้นให้ปลูกอย่าฝัง รากลึกก็จะเป็นพวกไม้ยืนต้นเด้อจ้ะ จะมีรากแก้ว หมู่นั้นน่ะขุดลึกได้จ้ะ แต่ก็ปลูกจะมีวิธีการปลูก เดี๋ยวค่อยชมกันจ้ะ แล้วก็รากตื้นอย่าฝังให้ปลูก ก็คือว่าพืชสวนครัวนี่แหละจ้ะ ที่เป็นทรงพุ่มจั่งพริก บักเขือ บักเขือเทศหมู่นี่แหละจ้ะ เราจะบ่ฝังลึกเด้อจ้ะ เพราะว่าพืชชนิดนี้จะหากินหน้าดินจ้ะ แล้วก็เราจะมีการรองก้นหลุม รองก้นหลุมด้วยปุ๋ยเด้อจ้ะ เราสิใส่ปุ๋ยคอก หรืออินทรีย์วัตถุ เพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้ดินโปร่งเด้อจ้ะ แต่ว่าอาจจะมีธาตุอาหารที่บ่เพียงพอ เราก็เลยต้องผสมเคมีสักนิดหน่อยจ้ะ อย่างเช่น เราสิใส่เคมี 1 ส่วน อินทรีย์วัตถุ 5 ส่วน ผสมกันเป็น 6 ส่วนเด้อจ้ะ อย่างเช่น ใส่เคมี 1 ถ้วย ก็ผสมกับปุ๋ยคอก 5 ถ้วย ผสมกันเด้อจ้ะ เอารองก้นหลุมก็หลุมละ 1 กำมือจ้ะ คลุกเคล้าให้ผสมกัน แล้วก็เอาดินเพียวกลบก่อนจ้ะ คลุกเคล้าปุ๋ยกับดิน แล้วก็เอาดินเพียวกลบอีกเทื่อนึง แล้วค่อยเอาต้นพืชลงไปปลูกเด้อจ้ะ เพื่อให้รากเดินดีก่อนค่อยลงไปกินปุ๋ยข้างล่างเด้อจ้ะ รากจะได้บ่เน่าบ่เสียจ้ะ หลังจากปลูกได้ 25 มื้อก็ตัดแต่งใบรอบแรกเด้อจ้ะ ใบกำลังงามเด้อจ้ะ ตัดเลยจ้ะ เพื่อให้เขาแตกกิ่งแตกแขนงใหม่เด้อจ้ะ เพื่อบ่ให้เป็นที่หลบซ่อนของแมลง หลังจากลงดินได้ 25 มื้อ ตัดแต่งใบรอบแรก ถัดไปอีก 10 มื้อ ตัดแต่งใบรอบสอง พอเลยจ้ะ พอ แล้วก็ทำการหว่านปุ๋ยขี้ไก่เด้อจ้ะ หรือว่าปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังก็ได้ค่ะ นำขอบต้น ขอบแถวนี่จ้ะ แล้วก็ไถกลบจ้ะ รถไถเดินตาม หรือว่าเราบ่ได้เฮ็ดหลาย เราก็เอาจอบพรวนดิน พรวนขึ้นค่ะ โยงขึ้นอยู่ใต้ต้นนี่จ้ะ ปุ๋ยบ่ต้องไปหว่านใกล้เด้อจ้ะ เพราะว่าเราสิล่อให้รากปุ๋ย ให้รากมะเขือออกมากินปุ๋ยข้างนอกจ้ะ บ่ให้ไปหว่านใส่ต้นเด้อจ้ะ จ้ะ หลังจากนั้นก็ประมาณ 50 ถึง 60 มื้อก็สิได้เก็บผลผลิตจ้ะ เป็นมะเขือ นี่ก็มีเป็นหนอนลงยอด เราก็จะเด็ดหนอนออกเลยเด้อจ้ะ ใบมันจะเหี่ยว จะมีลักษณะเหี่ยว เดี๋ยวสิมีให้เบิ่งรอบสองจ้ะว่าโรคมะเขือเป็นจั่งใด มีอิหยังแหน่จ้ะ ก็จะมีเป็นต้นที่งามแน่ ตายลงแน่เด้อจ้ะ นี่เด้อจ้ะ ที่ว่าที่หนอนลงยอดนี่จ้ะ ใบจะมีลักษณะเหี่ยวแบบนี้จ้ะ เฮาก็สิรู้เลยว่าโตอยู่ไส โดยการเด็ด นี่เด้อจ้ะ กำจัดออกอย่างเดียวจ้ะ ลงยอดแบบนี้แล้วคือเสียหายจ้ะ ต้องจัดการที่ตัวปัญหาอย่างเดียวเด้อจ้ะ เอาหนอนออกมาจ้ะ ปัญหาก็เจอหลายรูปแบบจ้ะ ลูกบ่สวยนี่ก็จะขายยากนิดนึงเด้อจ้ะ มีหม่องที่สวยแล้วก็บ่สวยนำจ้ะ ตามพื้นที่เด้อจ้ะ ปลูกใหม่ครั้งแรก เรียนรู้ไปนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง